สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกลัด I free time นะคะ วันนี้กลัดก็พาทุกคนมาสุ่มกาชาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันนะคะ ชั้นบนสุดนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมี story ว่ากลัดอะอยากได้ใช่ไหมแล้วก็ใส่แบงค์50ไป แล้วรอบแรกมันไม่ได้ คือมันไม่ได้ประมาณ4รอบอะกว่าจะได้ คือแบบอยากได้นะคะ ดวงไม่ให้แต่ละฝืนค่ะ <laughs> แล้วคือปกติอะก็เลยไม่เคยกดตู้นี้นะคะ ก็เลยใส่ไม่เป็น อันนี้ก็ดูดีๆจนหมุนได้ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนกลับไปเปิดที่บ้านค่ะ แล้วไม่ได้มีแค่อันเดียวนะคะ กลัดมีกาชา10 บาทแบบ2อันด้วย เป็นคนละอย่างกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไร เริ่มจากลูกบอลกลมๆสีฟ้าก่อนนะคะ อันนี้ราคา10 บาทนะคะ เขาบอกว่ามันจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงเจ้าหญิง กลัดก็เลยว่าลองดูก็คงไม่เสียหายเพราะว่านานๆมาทีนะคะทุกคน ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะจำไม่ได้แล้วคิดถึงบรรยากาศตอนเด็กๆนะคะ กลัดก็เลยสุ่ม ไม่คาดหวัง นี่ขนาดไม่คาดหวังนะคะ แต่ก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าสี ตรงปกกี่โมง แต่น่ารักน่ารักดีค่ะ สนุกดีนะคะ ตอนแรกก็คือยังไม่ได้แกะอะไรเลย ตั้งใจว่าอาจจะไม่แกะเลย แต่พอมาทำคลิปนะคะ ก็เลยจะต่อประกอบให้ทุกคนดูค่ะ แต่ตัวพลาสติกค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะทุกคน จะบอกว่าที่หมุนๆที่ฟิวเจอร์ที่มันเป็นกาชาเนี่ยก็แล้วแต่ชอบมากๆนะคะทุกคน คือไปทีไรอะอดใจไม่ได้ต้องสุ่มตลอดนะคะ ส่วนคุณภาพก็คือกอลัดว่ากอลัดก็โอเคนะ สุ่มเพื่อความสนุกค่ะ ตัวพลาสติกก็คือเป็นพลาสติกแบบค่อนข้างจะแข็งนะคะ แค่สีเพี้ยนเฉยๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ คุ้มกับราคา10 บาทอยู่ ก็มันสนุกตอนมันได้หมุนอะตอนมันหมุนมันแบบมันลุ้นมันสนุกชอบนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบหมุนอะไรพวกนี้มากเลย แต่ก่อนไปเรียนที่ฟิลก็คือ ต้องมาหมุนตลอด พี่ชายก็คือคลิปตุ๊กตาส่วนกลัดอะจะหมุนของพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแปะสติกเกอร์ที่ดวงตากัน ก็เราได้ตัวอะไร มีใครรู้บ้าง พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้หน่อยค่ะ ก็เราจะใช้เป็นคัตเตอร์คู่ใจเวลาตัดอะไรนะคะทุกคนเว้นแต่ว่าสิ่งนั้นต้องใช้กรรไกรจริงๆก็ถึงจะใช้ เพราะส่วนใหญ่ชอบใช้คัตเตอร์มากกว่า ดอกจันตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน เวลาจะใช้ของมีคมโปรดระมัดระวังด้วยนะคะกลัดเองก็เคยโดนบาดมาเหมือนกัน กลัดจะแอบกระซิบทุกคนว่าตุลาคมนี้นะคะ ฮาโลวีนนี้นะคะกลัดมีคลิปที่ดองไว้อยู่ เป็นคลิปฮาโลวีนตั้งแต่ประมาณ ไม่รู้ว่าปีไหน แต่กลัด ตัดทิ้งเอาไว้ค่ะเอาไว้ ก็จะเอามาลงค่ะแอบกระซิบบอก เป็นคลิปที่ตัดเสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ไม่ได้ปล่อยออกอากาศนะคะ รอเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ลงแสดงว่าลืมทุกคนเตือนกันด้วยนะ เราได้ตัวนี้นะคะ แค่สีเพี้ยนเฉยๆ character เหมือนอยู่ น้องน่าจะเป็นสุนัขใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นการสุ่ม ตัวที่แบบใส่ถนอมสายชาร์จนะคะ10 บาทเหมือนกัน คืออันนี้รู้สึกคุ้มมากๆนะคะทุกคน คือน้องน่ารัก แต่ว่าเราตั้งใจว่าขอสุ่มแค่อย่างละอันก็พอแล้ว พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนสุ่มออกมา มันมีเปื้อนนิดนึงด้วยนะคะ แต่มันคุณภาพโอเคเลยดีมากๆนะคะ ก็เลยชอบ 10 บาทเองค่ะทุกคน แล้วก็คือพอออกมานี้ไม่ต้องมานั่งเปิดลุ้นเลย คือเราเห็นเลยอะว่าข้างในคืออะไร เพราะว่ามันเป็นแบบกาชาใสนะคะ น่ารัก เป็นน้องแพนด้าอ้าปาก และชิ้น พระเอกนางเอกของเราไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ราคา 50 บาท ไม่แพงนะคะ แต่ว่า น้องสมราคาสุดๆนะ คือแบบตอนแรกดูอยู่นะเอ๊ะจะเอาตู้ไหนดี แล้วก็คิดว่าแบบเราพร้อมเสี่ยงไหม ถ้ามันได้ตัวที่ไม่อยากได้ล่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าอยากได้อันเนี้ย ไม่ว่าจะได้อันไหนก็คือน่ารักหมด ยินยอมที่จะเสียค่ะ โอเคเลย อันไหนก็ได้ ตอนแรกออกมาก็ไม่ผิดหวังนะคะ น้องน่ารักจริงๆค่ะ รายละเอียดใดๆคือดีมากๆนะคะ แต่ถามว่าในบรรดา3อันนี้อันไหนที่กำลังน่าจะมีโอกาสกลับไป ถ้าเจอน่าจะสุ่มเพิ่มนะคะ ก็คือที่ถนอมสายชาร์จกับอันนี้เลยแหละ <laughs> แต่ว่าที่ถนอมสายชาร์จน่าจะมีโอกาสมากกว่า เพราะว่า ราคา10 บาทมันแบบเหมือนแบบ คือถ้าเราถือแบงค์20อยู่อะ ตู้ข้างๆก็คือมีให้แลกเหรียญ <laughs> แบบอะไรที่มันแบบเป็นราคาแบบเล็กๆน้อยๆอะมันออกไปง่ายค่ะ แต่อันนี้ก็น้องก็ไม่แพงเลยเพราะว่าน้องสมราคามากๆก็ชอบรายละเอียด detail ต่างๆ คือแบบ น่ารัก แต่ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรนอกจากตั้งโชว์ไว้อะค่ะ ไม่งั้นก็น่าจะเอามาแบบ เก็บใส่กล่อง อะไรงี้สะสมสำหรับคนสะสมก็เลยว่าโอเคค่ะ หลังจากที่เราสุ่มเสร็จแล้วนะคะแน่นอนนะคะว่าเราก็ต้องเก็บค่ะทุกคน ใครสร้างศึกในบ้านเลย เสียงประตูโคมคามดังมาก ทุกคนมันน่ารักมากแบบเอามาวางคู่กันน่ะระหว่างพี่ถนอมสายชาร์จกับน้องคือแบบ คือน่ารักมากๆค่ะ วันนี้ก็รัตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามให้กรัตด้วยนะคะ บ๊ายบาย